สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในวิชา static นะครับ 254107 นะครับ ในวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ ความเสียดทาน แต่วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องความเสียดทานของสายพานนะครับ หรือ flexible belt นะครับ สายพานเนี่ยนะครับจะใช้มากในตัวเครื่องจักรนะครับ เพราะฉะนั้นการรู้พฤติกรรมของสายพานตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เรา สามารถออกแบบเครื่องจักรได้ นะครับเรามาพิจารณา สายพานตามรูปนี้นะครับ สายพานรูปนี้นะฮะ ซึ่งสายพานเนี่ยคล้องอยู่กับผู้เล่นะครับ คล้องอยู่กับผู้เล่ ซึ่ง สายพานนะครับสัมผัสกับผู้เล่ ด้วยมุมตัวนี้นะครับ มุมตัวนี้คือมุมเบต้านะครับ มุมเบต้า นะครับ ถ้า t2 มากกว่า t1 นะครับ ถ้า t2 มากกว่า t1 ก็คือตอนนี้เนี่ย <coughs> สายพานกำลังเคลื่อนที่ไปทางด้านนี้ ใช่ไหมครับสายพานกำลังเคลื่อนที่ไปทางนี้คือ t2 มากกว่า t1 นะครับ ถ้าเราพิจารณา มุมเล็กๆนะครับ สายพานชิ้นส่วนเล็กๆ สายพานชิ้นส่วนสีน้ำเงินนี้ สายพานชิ้นส่วนเล็กๆ ซึ่ง <coughs> มุมของมันก็คือ d theta นะครับ d theta เราสามารถเขียนเป็น free body diagram ได้ตามนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะแบ่ง เขียนพิกัดแกนเป็นแกน สัมผัสนะครับ แกนสัมผัสกับผู้เล่นะครับ แล้วก็แกนตั้งฉากกับผู้เล่แกน n นะครับ เราเรียกว่าแกน tangent นะครับ แล้วก็แกน normal นะครับ t กับ n นะครับ เราพิจารณาตัวนี้แล้วนะครับ เราจะมาพิจารณาชิ้นส่วนย่อยๆ ก็คือตัวนี้เนี่ย <coughs> เมื่อมีแรงกระทำนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยมากกว่าขวามือใช่ไหมครับ ก็คือ T แรงตึง T บวกด้วย dt นะครับ แล้วด้านนี้ก็จะมีแรงตึงก็คือ T เฉยๆนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ แรงกระทำตัวนี้ จะทำให้เกิด friction ก็คือ mu dn นะครับ ตรงนี้เกิด friction ตรงนี้ขึ้นนะครับ เกิดเนื่องจากอะไร เกิดเนื่องจากแรง ปฏิกิริยา dn นะครับ แรงปฏิกิริยา dn ที่สายพานกระทำกับผู้เล่ นะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาสมดุลแรงในแนวสัมผัสนะครับ เราจะได้ว่า mu dn เท่ากับ dt นะครับ แล้วก็สมดุลแรงในแนวตั้งฉากนะครับ เราจะได้ว่า dn เท่ากับ t d theta นะครับ เราก็เอา dn ตัวนี้มาแทนลงในนี้นะครับ เราจะได้สมการว่า dt by t นะครับ dt ส่วน t นะครับเท่ากับ mu d theta นะครับซึ่งเมื่อเรา integrate นะครับเมื่อเรา integrate ตั้งแต่ t1 ถึง t2 นะครับแล้ว integrate มุมตั้งแต่ 0 ถึงเบต้านะครับเราจะได้ว่า natural log ของ t2 ส่วน t1 เนี่ยจะเท่ากับ mu beta นะครับซึ่งพอเรา take log ออกไปแล้วนะครับ take natural log นะครับเราจะได้ว่า t2 เนี่ยเท่ากับ t1 e กำลัง mu beta นะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยก็คือสูตรที่เราใช้ในการ หา แรงดึงแรงตึงในสายพานนะครับซึ่งถ้าเราใช้สูตรนี้เนี่ย เงื่อนไขจำเป็นอย่างหนึ่งก็คือ t2 เนี่ยต้องมากกว่า t1 นะครับ โอเค แล้วก็เบต้าเนี่ยเป็นมุมสัมผัสระหว่างสายพานกับผู้เล่ทั้งหมดนะครับถ้าเชือกพันรอบตัวผู้เล่มากกว่า 1 รอบนะครับเราจะได้ว่าเบต้าเนี่ยเท่ากับ2 พาย n เรเดียน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปเรื่อง แรงเสียดทานในสายพานนะครับก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันตอนทำแบบฝึกหัดนะครับสวัสดีครับ